แห่ให้กำลังใจหน้าใหม่ไม่เป็นอย่างที่คิด ดาว มยุรี อัพหน้าสวยลดอายุ หลังผ่านมรสุมหน้าพัง ยี่สิบ ปีเพราะหมอเถื่อน ดาว มยุรี อัปเดตหน้าล่าสุด หลังอัพสวยดึงหน้าลดอายุย้อนวัยครบ สาม วัน คลิปนี้ยอดวิวคนดูเป็นล้าน ชอบมากชมคุณหมอไม่หยุด เรียกว่าอัปเดตความสวยอยู่เสมอ สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง ดาว มยุรี โดยล่าสุด สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางคลินิกได้โพสต์คลิปวิดีโอ ดาว มยุรีหลังอัพสวย ดึงหน้าครบ สาม วัน พร้อมระบุว่า อัปเดตดึงหน้าคุณดาว มยุรีหลังดึงไป สาม วัน คุณดาวชอบมาก ชมคุณหมอไม่หยุด ดาว มยุรีดึงหน้า ดึงหน้าลดอายุย้อนวัย ยูดีคลินิก หมอกรยูดีคลินิก โดยในคลิป ดาว มยุรีบอกด้วยว่า วันนี้เป็นวันที่ครบ สาม วันที่อัพสวย วันนี้มาถอดผ้ารัดหน้า แล้วก็ทำความสะอาด ไม่รู้สึกอะไรแล้ว ทำที่นี่คุณหมอเก่งมาก อีกหนึ่งเดือนเราจะมาเจอกันใหม่ มาติดตามความเคลื่อนไหวว่า หน้าดาวจะเรียวขึ้นกระชับขึ้นไหม ตอนนี้ก็กระชับ แต่อาจจะยังบวมอยู่ ฝากทุกคนติดตามด้วย งานนี้ดาว มยุรี ลุคใหม่จะสวยปังขนาดไหนนั้น รอติดตามชมกันได้เลย เป็นอีกหนึ่งคนที่เจอมรสุมการทำหน้าสวยอย่างหนัก เพราะทำกับหมอไม่ดี สำหรับนักร้องชื่อดัง ดาว มยุรี ที่ล่าสุดได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้ได้ฟังในรายการ ว่าต้องทนทุกข์เกือบ ยี่สิบ ปีกับสิ่งที่ต้องเจอ ตอนทำนะแป๊บเดียว แต่ตอนแก้นานมาก ใช้เวลา ยี่สิบ ปีกว่าจะกลับมาได้ เพราะตอนนั้นไปโดนหมอไม่ดี จากหมอไม่ดีก็มาแก้แต่มันก็ยังไม่จบค่ะ จนมาถึงวันนี้ตอนนั้นก็ไม่ได้ศึกษาหาความรู้ เมื่อ ยี่สิบ ปีย้อนไป เรื่องนี้ไม่เป็นที่เปิดเผยแบบนี้ เพื่อนชวนไปที่ไหนก็ไป โดยเฉพาะที่เราไปเจอคนเยอะๆ นั่งรอ สามสิบถึงสี่สิบ คน น่าจะเก่ง น่าจะเวิร์ก น่าจะดี เพราะว่าไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลด้วย มันขาดความมั่นใจไปหลายปีเรื่องการงาน ขาดโอกาส สารพัดที่เจอ แต่ต้องยอมรับกับข่าวที่มันเกิดขึ้น บางทีเราไม่ได้เป็นแบบที่ข่าวเขียน แต่คนอ่านแค่หัวข่าว เราก็ต้องยอมรับ ปรับตัว ปรับใจมาก เลยต้องไปพึ่งธรรมะที่ทำให้อยู่ได้ เพราะตอนนั้นคิดแต่เรื่องนี้ แล้วทำให้ตัวเองเครียด ไม่มั่นใจ ทุกข์ใจทุกครั้งเวลาที่ส่องกระจกมาประมาณเกือบ ยี่สิบ ปี เจอมาสารพัดแต่ต้องแกร่งเพราะเราทำตัวเอง ทำก็ต้องกล้ายอมรับ ให้กำลังใจตัวเองมากๆ ตอนนั้นก็คิดมาก แต่โชคดีก็ได้ธรรมะเข้ามาช่วยค่อยๆปล่อยวาง